สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ พี่น้องจะพามาทำไก่ผัดตะไคร้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือไก่ที่เย้าสับทำความสะอาดแล้วแล้วเรียบร้อยค่ะ เป็นน่องสะโพกนะคะพี่น้องสองชิ้นค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่น้องทีเด็ดของเมนูนี้เลยค่ะ คือตะไคร้ค่ะ ที่เยาโขกไว้นะคะพี่น้องจะเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของเยาแล้วก็จะมี หอมแดงกระเทียมพริกสด แล้วก็เน้นตะไคร้แล้วก็พริกไทยนิดนึงค่ะ พี่น้องนะคะโขลกไว้พอหยาบๆค่ะ แล้วก็จะมี ใบมะกรูดค่ะ พี่น้องใส่โรยให้มันหอมนะคะมาค่ะ มาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ เอาละค่ะมื้อนี้ใส่เตาไฟฟ้านะคะ พี่น้องกะค่อนข้างสิคุกคักแน่ค่ะ ขอขยับกล้องหน่อยนึงนะคะ โอเค เอาค่ะ เติมน้ำมันลงไปค่ะ รอให้น้ำมันร้อนสักพักหนึ่งค่ะ พี่น้องค่อยใส่พริกที่เฮาโขลกไว้ลงไปผัดให้หอมค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอาพริกที่เราโขลกไว้ลงไปผัดเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดไฟอ่อนๆ ไฟกลางๆไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องให้มันหอมค่ะ เพราะว่าความแซ่บความหอมจะอยู่ในกลิ่นตะไคร้กลิ่นบักพริกนี้เลยค่ะ มาค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้หอมค่ะ พอเริ่มมีกลิ่นหอมค่ะ ใส่ไก่ลงไปคั่วค่ะ เปิดไฟแห้งเลยค่ะ พี่น้องที่นี่คนไก่ร่วนไก่ให้สุกค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องไฟอ่อนๆพอไฟแห้งแล้วค่ะ พี่น้องพอไก่เริ่มสุกก็อ่อนไฟลงนิดนึงค่ะ แล้วก็ค่อยๆผัดไปค่ะ นี่ค่ะช่วงที่ผัดค่ะปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะ ตามด้วยชูรสค่ะ หลังจากนั้นผัดให้เข้ากันค่ะ นะคะ แล้วก็ผัดไฟอ่อนๆค่ะที่นี่ค่ะพี่น้องผัดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจนกว่าไก่เฮาจะสุกค่ะ พอไก่เริ่มสุกค่ะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะพี่น้องแล้วผัดไปอีกเรื่อยๆค่ะ เนี่ยบ่ค่อยถนัดตะหลิวแบบนี้ก็กระทะอันนี้ค่ะพี่น้องมันก็จะ เกะกะเนี่ยก็หน่อยหนึ่ง เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะอันนี้คือความชอบส่วนตัวด้วยค่ะพี่น้องพี่น้องบ่มักก็บ่ต้องใส่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ยุ้มห้อยลงไปแค่นี้พอค่ะน้ำตาลทรายด้วยจ้าอันนี้ พอไก่เริ่มสุกค่ะชิมรสดูหน่อยนึงค่ะพี่น้อง เอาชิมหน่อยๆก่อน อืมโอเคเลยค่ะหอมตะไคร้หวนๆเลยค่ะพี่น้องแล้วก็ เผ็ดกำลังดีค่ะแล้วก็หอมพริกไทยหน่อยๆนะคะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักเข้มกว่านี้ สามารถเติมน้ำปลาได้อีกนะคะแต่พวกเย้ากินบ่เอาเข้มหลายค่ะเอาสำนีพอดีนะคะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเย้าผัดให้แห้งกว่านี้อีกนิดนึงค่ะเดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่จานร้อนๆให้เบิ่งจ้าผัด ไก่ผัดตะไคร้ของเย้านะคะจะเป็นจังไดค่ะพี่น้องหอมแห้งค่ะอยากให้กล้องได้กินมากๆเลยค่ะพี่น้องกินตะไคร้ขึ้นมาหวนๆเลยค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ ไก่ผัดตะไคร้นะคะ พี่น้องหอมๆค่ะกำลังหอนๆค่ะ พี่น้องเมนูเป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะคะ พี่น้องกินกับข้าวสวยหอนๆเอาอยู่เลยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ เมนูนี้ขอเน้นตะไคร้ด้วยค่ะ พี่น้องตะไคร้ใส่หลายๆลงไปผัดค่ะผัดให้เครื่องเทศหอมๆหวนก่อนค่ะ พี่น้องค่อยใส่ไก่ลงไปนะคะ ในตะไคร้ที่เราเยาโขลกไว้นะคะ พี่น้องก็จะมีหอมแดงกระเทียมนะคะพริกสดแล้วก็ตะไคร้เน้นๆนะคะแล้วก็พริกไทยนิดนึงค่ะ เพิ่มความแซ่บขึ้นมาอีกนะคะ พี่น้อง ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดมีแค่นี้อีหลีค่ะปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลชูรสผงปรุงรสแค่นั้นละค่ะบ่ใส่ปลาแดกปลาร้าบ่ใส่นะคะ พี่น้องจะใส่เป็นน้ำปลาแทนนะคะ เป็นเมนูง่ายๆกึ่งไทยๆค่ะ พี่น้องนะคะก็ไทยๆเลยล่ะค่ะ พี่น้องนะคะเพราะว่าบ่มีปลาร้านะคะนี่ค่ะหอมหวนหวนจะอยากให้พี่น้องได้กินน้ำเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องมาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ พี่น้องมาตักราดเอาใส่จานค่ะ ไก่ผัดตะไคร้หอมๆแซ่บๆจ้า